สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ 13 ข้อ 14 ค่ะ เฉพาะเผ่าเลวีเผ่าเดียว โมเสสหาได้มอบมรดกให้ไม่ ของบูชาด้วยไฟที่ถวายแด่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของอิสราเอล เป็นมรดกของเขาดังที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาแล้ว พระคัมภีร์ที่ยกมานี้ เราน่าจะต้องจดจำและทำความเข้าใจให้ดีเกี่ยวกับอิสราเอล 12 เผ่า คริสเตียนหลายคนเรียนรู้และจดจำได้ว่าเมื่อกล่าวถึงคำว่าอิสราเอล 12 เผ่า นั้นหมายถึงใคร โดยสาระหลักที่เราทราบก็คืออิสราเอลทั้ง 12 เผ่า เป็นชื่อเรียกตามชื่อลูกของยาโคบ ซึ่งพระเจ้าเปลี่ยนชื่อให้เป็นอิสราเอล เราทราบว่ายาโคบมีลูก 12 คนจากภรรยา 4 คน และหลายคนจำชื่อบางชื่อที่ไม่โดดเด่นนักไม่ได้ แต่พระคัมภีร์ข้อนี้ยกชื่อเผ่าเลวีมา และเปิดเผยว่าเผ่าเลวีเป็นเผ่าเดียวที่โมเสสมิได้มอบมรดกเป็นแผ่นดินให้ เพราะเลวีถูกพระเจ้าให้แยกออกเป็นเผ่าที่ถูกเลือกให้ทำหน้าที่พิเศษ ดูแลปรนนิบัติพระเจ้าและพระวิหาร เลวีจะไม่มีส่วนแบ่งในที่ดิน แต่ทุกเผ่าที่เหลือนั้นจะได้รับส่วนแบ่งเป็นที่ดินครอบครองตามจำนวนคนในเผ่า เผ่าใหญ่ก็ได้ครอบครองพื้นที่มาก เผ่าเล็กครอบครองพื้นที่เล็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสให้โมเสสและโยชูวาจัดแบ่งให้ตามที่ปรากฏในพระคัมภีร์ แต่ทุกเผ่าต้องมีเมืองที่จัดแบ่งไว้ให้เลวีครอบครอง และทุกเผ่าจะต้องแบ่งส่วนถวายเพื่อเลี้ยงดูเลวีผู้ซึ่งถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าดังปรากฏในโยชูวาบทที่ 21 ทั้งหมด ประเด็นที่คริสเตียนต้องเข้าใจคำว่าอิสราเอล 12 เผ่านั้น เมื่อมิได้รวมเผ่าเลวีก็ยังคงปรากฏคำว่า 12 เผ่า ด้วยเหตุที่แยกเผ่ามนัสเสและเอฟราอิมจากโยเซฟออกเป็น 2 เผ่า กล่าวคือลูกยาโคบมี 12 คน เมื่อตัดเลวีออกไปควรจะเหลือ 11 เผ่า แต่ไม่ปรากฏชื่อเผ่าโยเซฟเลย เพราะแยกเผ่าของโยเซฟออกเป็นมนัสเสและเอฟราอิม ซึ่งคือบุตรชายของโยเซฟ ทำให้แม้ว่าเราจะตัดเลวีออกไป อิสราเอลก็ยังคงมี 12 เผ่าเช่นเดิม หวังว่าเรื่องนี้คริสเตียนหลายคนจะได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้น ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน